ถ้าคุณเจอคู่ Twin Flame แล้ว คุณจะไม่มีทางเอาเขาออกจากหัวได้อีกเลย เขาคนนั้นจะวนเวียนอยู่ในหัวของคุณตลอดเวลา ตลอด 24 ชั่วโมง ตลอดเวลาที่คุณว่าง และในช่วงที่คุณไม่คิดอะไร จะมีเขาเข้ามาแทรกในความคิดในหัวของคุณอยู่ตลอด ไม่ว่าคุณจะพยายามลืมเขาบ่อยแค่ไหนให้ได้แค่ไหน คุณก็ไม่มีทางที่จะลืมเขาได้ ในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันทรมานมากๆ มันก็มีในบางช่วงนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณจะลืมเขาได้ แต่พอเอาเข้าจริงคุณก็ลืมเขาไม่ได้ค่ะ ทุกครั้งที่คุณคิดจะลืมเขาหรือว่าอาจจะลืมเขาได้ในช่วงหนึ่ง มันจะมีอะไรเข้ามาเตือนคุณมาบอกคุณ มาทำให้คุณไม่สามารถลืมเขาได้อย่างจริงๆอะค่ะ สิ่งที่เข้ามาเตือนคุณนะคะ ในบางครั้งอาจจะมาในแนวของความฝัน ฝันถึงเขา หรือในบางครั้งก็อาจจะคุณอาจจะเห็นคนมันเหมือนเขา คนชื่อเหมือนเขา เห็นอะไรก็ตามอะค่ะที่ทำให้คุณนึกถึงเขา สิ่งเหล่านี้อะค่ะจะเข้ามาเตือนคุณอยู่ตลอด เพื่อที่จะไม่ให้คุณลืมเขา และหลังจากที่คุณได้เจอเขาแล้วนะคะ คุณจะไม่สามารถรักใครได้อีกเลย หมายถึงว่ารักคนอื่นได้แบบสุดใจจริงๆ โดยที่ไม่นึกถึงคู่ Twin Flame ของคุณเลยนะคะ หากว่าคุณยังรักและก็ยังไปกับคู่ประเภทอื่นได้ คบกับคนอื่นได้ นั่นก็แสดงว่าคุณยังไม่ใช่ Twin Flame ค่ะ